หนีเมืองกรุงมาหาของอร่อย ไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก แถวคลอง 5 คลองหลวงปทุมธานีนี่เองครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้าน ครัวบ้านป่างูเห่า ชื่อดูลึกลับลึกลับเก่าแก่มีมนต์ขลังนะครับ ร้านนี้เปิดมาตั้งแต่รุ่นคุณแม่ของคุณอาร์มเจ้าของร้านในรุ่นที่ 2 คุณอาร์มบอกว่าคุณแม่ได้เปิดร้านนี้มา 20 กว่าปีแล้ว และคุณอาร์มก็มารับช่วงต่อ 7 ปีได้แล้วครับ บวกลบคูณหารกัน ร้านนี้ตั้งมา 30 ปีเห็นจะได้ ยาวนานมากจากรุ่นสู่รุ่น ถ้าไม่แซ่บไม่เด็ดจริง ก็อยู่ไม่ได้นานขนาดนี้แน่ๆ คุณอามได้เล่าย้อนหลังให้ฟังว่า 20 กว่าปีที่ผ่านมาที่อยู่ตรงนี้เนี่ย สมัยก่อนที่ตั้งชื่อร้านแบบนี้เนี่ยนะ เพราะว่างูเห่าเนี่ยเยอะมากๆครับ ที่มาของชื่อร้าน และตอนนั้นเองก็ยังไม่มีบ้านคนอยู่แถวนี้ด้วยซ้ำ มีร้านคุณแม่ตั้งอยู่เป็นร้านแรกๆเลย ข้างทางก็เป็นป่าทั้งหมด อารมณ์แบบนั่งทานอยู่ มีงูออกมาเลื้อยโชว์ผ่านหน้าร้าน เหมือนโชว์คาบาเร่งูเห่าก็ไม่ปาน แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีภาพแบบนั้นแล้วนะครับ เพราะว่าความเจริญก็รุกเข้ามาตั้งแต่คนนิยมเอางูเห่ามาทำเป็นเมนูอาหารเนี่ย งูก็ทยอยหายหน้าไปสำหรับคนชอบอาหารป่าซึ่งร้านนี้มีเมนูหลากหลาย คนไม่ทานงูเนี่ยนะครับก็แวะเข้ามาได้ เพราะงั้นวันนี้เราจะเอาเมนูจากท้องไร่ท้องนามาให้ทานกัน แต่จะไม่มีงูเห่านะ รอชมได้เลย เริ่มเมนูแรกกันก่อนผัดเผ็ดปลาไหล คุณอามบอกว่าปลาไหลของทางร้านเป็นปลาธรรมชาตินะ ชาวบ้านในระแวกนี้แหละจับกันมาแล้วก็เอามาขายให้ที่ร้าน ตัวจะใหญ่จะเล็กไม่เท่ากันครับ แต่ละวันทางร้านก็เลยต้องเลือกเมนูอาหารให้ตรงกับไซส์ของปลา ถ้าเป็นปลาตัวใหญ่ก็เหมาะกับการทำต้มยำ เพราะเนื้อปลาจะแน่นทำให้ปลาไม่เละ ส่วนขนาดที่เอามาผัดเผ็ดนะครับ ต้องมีขนาดสัก 3-4 ตัวต่อ 1 กิโล ไซส์นี้เหมาะกับทำเมนูผัดเผ็ดที่สุดเลย เนื้อปลานุ่มไม่หยาบ เนื้อปลาไหลนั้นมีความละเอียด หั่นให้พอดีคำไม่ต้องลอกหนัง เมื่อเอามาผัดเผ็ดตามวิธีของทางร้าน ผัดเผ็ดที่นี่เครื่องถึง ไฟถึง เวลาเอาปลาลงกระทะคลุกเคล้ากับเครื่องเทศ ปลาจะได้ไม่มีกลิ่นคาว รสชาติของเครื่องเทศ อร่อยสาแก่ใจอย่างยิ่งเลยครับ ไม่ต้องรอนานมาที่เมนูต่อไป ปลาช่อนนาต้มยำ คุณแม่ของคุณอามเล่าให้เราฟังครับว่าทางร้านเลือกปลาช่อนจากธรรมชาติเหมือนกัน เนื้อปลาจะแน่น ไม่ยุ่ยไม่เละ เหมือนกับปลาเลี้ยงทั่วไป รสชาติของต้มยำ กลมกล่อม เผ็ดร้อน และก็มีเอกลักษณ์ของทางร้าน ปลาช่อนหั่นเป็นแว่นๆ ชิ้นขนาดใหญ่ๆเลย เนื้อปลาจะขาวละเอียด ปรุงรสด้วยน้ำมะขาม เปรี้ยวนำ เค็มตาม และลืมไม่ได้เลยต้องมีสมุนไพรไทยที่ให้รสจัดหน่อย ทั้งพริกสดและก็พริกแห้งคั่ว ข่าตะไคร้ใบมะกรูด โรยหน้า มีผักชีฝรั่ง กลิ่นหอมสมุนไพรตลบอบอวน เสิร์ฟใส่หม้อซดน้ำไม่กี่คำนี่ถ้าคนเป็นหวัดมาจามอยู่เนี่ยนะครับ ซดไม่กี่ครั้งน่าจะหายเป็นปลิดทิ้ง
มาดูให้
ไปที่เมนูที่ 3 กบทอดกระเทียม เมนูนี้ทางร้านเลือกใช้กบเลี้ยงนะครับ เพราะว่ากบธรรมชาติเนี่ยเนื้อจะเหนียวกว่า ขนาดที่ใช้ก็ 3 ตัวโล สับเป็นชิ้น เนื้อก็แน่นขาวสะอาด พอน้ำมันร้อนก็ลงทอดทั้งหนังนะครับ จนหนังกรอบเหมือนข้าวเกรียบเลย น่องกบอวบๆเหมือนน่องไก่เลย คุณอามเล่าต่อว่าถึงร้านจะอยู่ห่างไกลหน่อย แต่ลูกค้าเก่าๆตั้งแต่สมัยรุ่นคุณแม่ก็ยังมาทานอยู่ ลูกค้าใหม่ก็มาไม่ขาดสายทำให้ร้านที่นี่มีลูกค้าเต็มตลอดเลยโดยเฉพาะช่วงเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์ถึงขั้นโทรมาจองกันเลยทีเดียวทำให้ที่นั่งไม่พอครับบางวัน คุณอาร์มก็เลยต้องขยายที่นั่งไปอีกโซนหนึ่งใครที่มาเป็นกลุ่มก็จะมีห้อง VIP ให้จองกันร้านกว้างขวางมาก มีลานจอดรถรองรับลูกค้าเยอะเลยครับ เดินทางไปไม่ยากอยู่ที่ถนนเลียบคลอง 5 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี เดี๋ยวจะแปะพิกัดเอาไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับ ใกล้กับพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติคลอง 5 ร้านเปิดทุกวันเวลา 10 นาฬิกาถึง 4 ทุ่มเลย แต่บางครั้งก็ขอหยุดไปทำธุระบ้างนะครับ แนะนำให้โทรมาสอบถามหรือจองโต๊ะกันได้ก่อน ที่เบอร์ 0895121941 เบอร์นี้เลย ลูกค้าที่ดูคลิปนี้แล้วอยากจะไปชิมรสชาติความอร่อย ของอาหารป่าๆที่ร้านบ้านป่างูเห่า แชร์คลิปนี้เอาไว้เลยนะครับ แล้วก็เอาไปร่วมกิจกรรมเป็นส่วนลดพิเศษที่ทางร้านมอบให้เรา บอกว่าดูมาจากช่องโอ้กู๊ดโหมดหรือว่าช่องอบอ้าว 101 ก็ได้ครับ ทางร้านจะลดให้ 10%